โลกดึกดำบรรพ์ถูกถ่ายทอดเป็นคำบอกเล่าผ่านตัวอักษร ภาพยนตร์ และภาพวาดที่ต้องสัมผัสผ่านจินตนาการถึงความงดงามของผืนป่ายุคเก่าที่หาไม่ง่ายเลยในปัจจุบันนี้ แต่สิ่งนี้กลับมีอยู่จริง โดยไม่ต้องใช้จินตนาการสัมผัสอีกต่อไป หุบป่าตาด ป่าลึกลับเสมือนอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ที่นี่จังหวัดอุทัยธานี สองข้างทางที่มุ่งไปสู่หุบป่าตาด ถูกรายล้อมไปด้วยหุบเขาและการเกษตรแบบพื้นบ้านของชาวบ้านละแวกนี้ หุบป่าตาดอยู่ในอำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ถูกค้นพบโดยพระครูสันติธรรมโกศลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมัยดึกดำบรรพ์สันนิษฐานว่าบริเวณนี้เคยเป็นถ้ำใหญ่ ต่อมาเพดานถ้ำได้ถล่มลง จนเปิดโอกาสให้ต้นไม้ได้รับอากาศและแสงอาทิตย์จนเติบโต จนกลายเป็นห้องโถงของป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยพันไม้ดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิต เมื่อถึงทางเข้าหุบป่าตาดจะเจอบันไดทอดยาวเพื่อมุ่งสู่ปากถ้ำตลอดระยะทางกว่า หนึ่งร้อย เมตรในถ้ำคือความมืดมิดที่มีเพียงแสงสว่างตรงปลายอุโมงค์เป็นเส้นชัยเมื่อพ้นถ้ำไปแล้วจะเจอกับบันไดปูนทอดยาวลงสู่หุบเขาเขียวขจีซึ่งเมื่อไปถึงแล้วจะรู้สึกเหมือนหลุดมาอยู่ในโลกยุคดึกดำบรรพ์อีกมิติหนึ่งที่ทั้งลึกลับและน่าค้นหาภายในหุบป่าตาดมีสภาพคล้ายป่าดึกดำบรรพ์และมีอากาศเย็นชุ่มชื้นตลอดเวลามีหินงอกหินย้อยอยู่ตามอุโมงค์ถ้ำถือเป็น Unseen Thailand อีกหนึ่งที่ที่ไม่ควรพลาดเพราะตลอดสองข้างทางแห่งหุบป่าตาดเต็มไปด้วยแหล่งพันไม้โบราณหายากนานาชนิดมีต้นตาดหรือตาวขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งต้นตาดนั้นเป็นไม้ดึกดำบรรพ์ที่พบอยู่ที่เดียวในประเทศไทย เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติตลอดระยะทาง เจ็ดร้อย เมตรนั้นใช้เวลาเดินชมประมาณครึ่งชั่วโมงช่วงกลางหุบเขาจะมีเวิ้งถ้ำช่องประตูขนาดใหญ่ที่สามารถเดินทะลุเชื่อมต่อไปยังอีกหุบเขาหนึ่งได้ นอกจากพันไม้ในโลกยุคโบราณแล้วยังพบรอยเท้าเลียงผาที่ย่ำอยู่ตามพื้นดินยิ่งสังเกตภายในถ้ำจะเจอหินแผ่นแบนๆบางๆที่ไกด์ตัวน้อยชาวท้องถิ่นเล่าให้ฟังว่าเป็นเตียงธรรมชาติของเลียงผาที่มาอาศัยพักพิงอยู่ที่นี่ด้วย เสน่ห์แห่งโลกยุคดึกดำบรรพ์เสมือนป่าในโลกยุคไดโนเสาร์ไม่ต้องใช้จินตนาการสัมผัสอีกต่อไปนี่คือคำบอกเล่าจากหลายๆคนที่ได้มาสัมผัสป่าดึกดำบรรพ์ที่เปรียบเหมือนโลกอีกมิติแห่งนี้ หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานี